สวัสดีค่ะพี่น้องมา ลาบเทาลาบเทาพี่น้องนี่ ลาบเทา อืม ลาบเทาเฮ็ด มากินนำกันเด้อพี่น้อง ลาบเทามาจาก ชัยภูมินะคะ ลูกๆเอามาให้ปาด มามากินนำกันพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ลาบเทา สาหร่าย น้ำจืด <laughs> สาหร่ายอีสานบ้านเฮา อืม แซ่บ มีบักเขือคืนพร้อม อืม อืม แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องโดนๆจึงได้กินเที่ยหนึ่ง บ่ได้กินง่ายๆเด้อลาบเทา อืมปีหนึ่ง ปีละครั้งนะคะ อืม แซ่บ หอมแดงเข้ากันครับ อืม อ่ะ ต้อง มะเขือคืนก็กรอบดีดี อืม อืมถั่ว ครับ บ้านพี่น้องได้กินไป ลาบเทาอืม อืม เทานี่ พี่น้อง เขาสิเกิดที่น้ำสะอาดที่สุด น้ำใสที่สุด น้ำขุ่นๆ น้ำอันนี้เขาสิบ่เกิด เพราะว่าเขาชอบสะอาด สาหร่ายทะเล <laughs> สาหร่ายน้ำจืด <laughs> อืม ยายน้อยเฮ็ดสุก คันเฮ็ดสุกมันสิหยาบ <coughs> มันสิหยาบจักหน่อย เพราะว่า ก็บ่กล้ากินดิบ ย้านมันมีแม่ ย้านมีแม่น้ำแม่ อืม อืม บ่ได้กินง่ายๆเด้อ อยู่ในน้ำเลิกๆ ก็เลิกก็มี ตื้นก็มี แต่อยู่น้ำใส น้ำสิสะอาด หม้องเขาอยู่เนาะพี่น้อง เนี่ย บ่ได้กินง่ายๆ <laughs> ปีหนึ่งจั่ง จั่งมีเที่ยเด้พี่น้อง อืม เข้ากันคักกับหอมแดง ครับ อืม หอมข้าวคั่ว หอมต้นหอม หอมอีปู เพราะว่า เราต้มอีปูแก้วใส่พี่น้อง อืม ใส่อีปู ใส่ป่นอีปู แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า โอ้โห แซ่บ เขือขึ้นก็กรอบดีดี อืม แกะบักง่ายกินผู้เดียว อืม อืม เข้ากับหอมแดงคัก หอมแดงก็แก้หวัด มื้อนี้ฝนตกเลยพี่น้อง ครึ้ม ฝนสิตกอีกแล้วมื้อนี้ ซอยบักถั่วใส่ค่ะ ต้นหอมใส่ ใส่ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลาร้า แซ่บแฮงแฮงพี่น้อง โดนโดนยังได้กินเที่ยหนึ่ง ปีหนึ่ง <laughs> อืม เคยไปงมมาขายอยู่ เทาไปหาหอยนำ ไปงมมาขาย ตลาดนัด สมัยโดนแล้ว ยี่สิบสามสิบปีขึ้นหลังแล้วล่ะ อืม แต่อยู่ชัยภูมิเพิ่นเคยไปงมไปขายตลาดนัด อื้อหือ แซ่บ อืม แซ่บพี่น้อง เท่านี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมเด้อ บ๊ายบาย